สวัสดีค่ะ สวัสดี วันนี้มาพบกันกับ อี พี ที่ สิบแปด แล้วนะคะ เหมือนเดิมนะคะ ดูให้ชอบ ดูให้ใช่ก่อนนะคะ ถ้ามั่นใจแล้วค่อยปิดเนาะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของน้องพรนะคะ ไม่ต้องกลัวนะคะว่าจะได้รับของไม่ตรงปกนะคะ พี่ๆ ตรงปกทุกองค์นะคะ ที่น้องพรลง ไม่ได้รับประกันนะคะพระ รับประกันแค่ว่าปิด ปิด ปิดองค์ไหนน้องพรก็จะส่งองค์นั้น และของตรงปกตามที่ปิดเลยนะคะ ขายจริงส่งจริงนะคะ พี่ๆ ดูให้ดีก่อนนะคะ ให้มั่นใจก่อนแล้วค่อยปิดนะคะ จะได้ไม่เสียสิทธิ์ลูกค้าท่านอื่นนะคะ อ่า วันนี้เราก็มาดูกันเลยนะคะว่าได้อะไรมาบ้างนะคะ พี่ๆ เริ่มกันที่องค์แรกเลยนะคะ งานางกวักแกะนะคะ งานางกวักแกะนะคะ อันนี้ก็จะเป็นภาพด้านหน้านะคะพี่ด้านหลังนะคะ ด้านหลังก็จะประมาณนี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นภาพด้านหน้านะคะ อันนี้ก็จะเป็นด้านหลังนะคะ พี่ๆ ด้านหลังก็จะประมาณนี้นะคะ อันนี้คือภาพด้านหลังนะคะ ต่อไปจะเป็นด้านล่างนะคะ พี่ๆ ด้านล่างก็จะประมาณนี้นะคะ ด้านล่างค่ะ ถ้าภาพไม่ชัดยังไงก็แอดไลน์ทักมาพูดคุยสอบถามขอรูปเพิ่มเติมได้เลยนะคะพี่ ทักมาพูดคุยสอบถามขอรูปเพิ่มเติมได้เลยนะคะ ส่วนพี่ๆท่านใดที่ไม่สะดวกแอดไลน์นะคะ โทร โทรมาหาน้องพรได้เลยนะคะ ว่าเออสนใจองค์นี้นะอะไรเงี้ย น้องพรจะแอดไลน์แล้วก็ส่งรูปเพิ่มเติมให้นะคะ เพื่อ เพื่อจะได้ดูรูปชัดขึ้น แล้วก็เหมือนแบบว่าประกอบกับการตัดสินใจนะพี่ๆนะ อันนี้ก็จะเป็นองค์แรกนะคะ องค์ถัดไปค่ะพี่ๆ องค์ถัดไปก็จะเป็นสิงงาแกะนะคะ สิงงาแกะค่ะพี่ๆ อันนี้ก็จะเป็นภาพด้านหน้านะคะ ตรงปกทุกองค์นะคะ ลูกค้าปิดองค์ไหนน้องพรก็ส่งองค์นั้นนะคะ ขายจริงส่งจริงค่ะ อันนี้ก็จะเป็นภาพด้านข้างนะคะพี่ๆ ภาพด้านข้างค่ะ ภาพด้านข้างก็จะประมาณนี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นด้านหน้านะคะ ด้านหน้าค่ะ อันนี้ก็จะเป็นด้านล่างนะคะ พี่ๆ ด้านล่างเลย ก็จะประมาณนี้นะคะ น้องพรก็จะบรรยายด้วยภาพนะคะ องค์ต่อไป องค์ต่อไปก็จะเป็นตัวแมงผู้งาแกะหรือว่าเขี้ยว น้องพรไม่แน่ใจนะคะ พี่ๆ น้องพรก็ดูไม่เป็นนะคะ งาหรือเขี้ยวน้องพรก็ไม่แน่ใจนะคะ อันนี้จะเป็นภาพด้านหน้านะคะ พี่ๆ อันนี้ก็จะเป็นภาพด้านหน้านะคะ อันนี้ก็จะเป็นด้านหน้านะคะของน้องนะคะ ด้านหน้าของน้องเลยค่ะ อันนี้จะเป็นภาพด้านล่างนะคะ ภาพด้านล่างค่ะ ก็จะประมาณนี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นด้านข้างค่ะ อันนี้ก็จะเป็นด้านข้างนะคะ ชัดๆกันไปเลยค่ะ รายการถัดไปนะคะ รายการถัดไปก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อเงินนะคะ พี่ๆ เหรียญหลวงพ่อเงินค่ะ อันนี้ก็จะเป็นภาพด้านหน้านะคะ นี่ค่ะ อันนี้จะเป็นภาพด้านหน้านะคะ ต่อไปก็จะเป็นด้านหลังค่ะ ด้านหลังก็จะประมาณนี้นะคะ อันนี้ภาพด้านหลังค่ะ ด้านหน้านะคะพี่ๆ อันนี้ก็จะเป็นภาพด้านหลังค่ะ ด้านหลังก็จะประมาณนี้เลยนะคะ รายการถัดไปค่ะพี่ๆ รายการถัดไปนะคะ รายการถัดไปก็จะเป็นรูปถ่ายค่ะพี่ รูปถ่ายเลี่ยมเงินเก่านะคะ แล้วก็เลี่ยมพลาสติกอีกทีหนึ่งค่ะพี่ อันนี้ก็จะเป็นภาพด้านหน้านะคะ อันนี้คือด้านหลังค่ะ อันนี้ภาพด้านหน้านะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ ภาพอาจจะไม่ชัดนะคะพี่ เพราะว่าเก่ามากค่ะพี่ รูปเก่ามากเลยค่ะพี่ ภาพก็เลยอาจจะมัวมัวหน่อยเนาะ อาจจะดูไม่ชัดนิดนึงนะคะ แต่ทักมาสอบถามขอรูปเพิ่มเติมได้เลยนะคะ เพื่อที่จะประกอบพิจารณาในการตัดสินใจนะคะ พี่ๆ ดูให้ชอบดูให้ใช่นะคะ มั่นใจใช่เลย องค์นี้เลยพี่ชอบ ปิดได้เลยค่ะพี่ ดูให้ชอบดูให้ใช่นะคะ น้องพรต้องบอกพี่ๆไว้ก่อนนะคะ ว่าน้องพรก็ดูไม่เป็นนะคะ บางคนถามว่ารับประกันไหม รับประกันไหมน้อง น้องพรก็ดูไม่เป็นค่ะ น้องพรได้มายังไง น้องพรก็ขายตามนี้เนาะ น้องพรขายไม่แพงค่ะ ราคาแบ่งปัน ราคาเบาๆนะคะ แบ่งไปให้พี่ๆได้เอาไปใช้กันนะคะ พี่ๆ พี่ๆตัดสินใจกันเลยนะคะ อันนี้คือภาพด้านหน้านะคะ พี่ๆ รูปเก่ามากเลยค่ะ ก็เลยไม่ชัดนะคะ น้องพรก็ไม่รู้ว่าหลวงพ่ออะไรนะคะ พี่ๆ นี่นะคะ ด้านหน้าก็จะประมาณนี้เลยนะคะ พี่ๆ ด้านหลัง ด้านหลังก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ รายการถัดไปนะคะพี่ๆรายการถัดไปก็จะเป็นพระสมเด็จนะคะพี่ๆพระสมเด็จนะคะอันนี้คือจะเป็นภาพด้านหน้านะคะภาพด้านหน้าก็จะประมาณนี้เลยค่ะ นี่คือภาพด้านหน้านะคะพี่ๆภาพด้านหน้านะคะ นี่ค่ะจะเป็นภาพด้านหน้านะคะพี่ๆ ภาพด้านหน้านะคะ ต่อไปก็จะเป็นด้านหลังค่ะพี่ๆด้านหลังก็จะประมาณนี้เลยนะจ๊ะ อันนี้คือภาพด้านหลังนะคะต่อไปก็จะเป็นด้านข้างนะคะ ด้านหลังนะคะ ก็จะประมาณนี้เลยนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ก็จะมีประมาณนี้เลยนะคะ น้องพรขอจบคลิป อี พี ที่ สิบแปด ไว้เพียงเท่านี้นะคะ ถ้าพี่ๆ เอฟ ซี คนไหนสนใจโทรหรือทักไลน์เข้ามาได้เลยนะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ศูนย์ สี่ ห้า หก เก้า หก เจ็ด ห้า นะคะ ศูนย์ เก้า ศูนย์ สี่ ห้า หก เก้า หก เจ็ด ห้า นะคะ อาจจะเป็นโทรหรือว่าทักไลน์เข้ามาได้เลยนะคะ เบอร์นี้เบอร์เดียวกันเลยนะคะ ขอรูปเพิ่มเติมกันได้เลยนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่ใน อี พี ต่อไปนะคะ สำหรับ อี พี นี้สวัสดีค่ะ